อยู่บน
ตอนนี้มาทำอะไรคะพี่
ถนน
เที่ยงคืนครับ
เดินบนเส้นทาง
กี่โมงแล้ว
ของก็งง
ทุกของชาวบ้านเราจะไป
ตอนนี้นะคะกระสือกับสัปเหร่อกำลังดังนะคะ
entertain
เพื่อเป็นสื่อกลางสร้างขวัญกำลังใจ
เดี๋ยวตกบ่อกันนะ เอ้ย มัวแต่มองมัวแต่มอง
จะตามคุณไปด้วยใจ
มัวแต่มองทางโน้นเดี๋ยวตก ขาหัก
ห่วงหา
แม่งเดินชนต้นไม้
หลากหลายเรื่องราวที่ได้พบเจอ เป็นสื่อเสนอเพื่อให้รู้ที่มา
อันนี้อีกมุมหนึ่ง
สร้างความเข้าใจ
อันนี้เราไม่ได้เข้าโรงหนังดูสัปเหร่อนะครับเราลงพื้นที่มาดูที่เกิดเหตุไฟไหม้นะครับ
ให้ผู้ใหญ่ได้ช่วยปัญหา
ตลาดช่องจอม
เพื่อคนด้อยกว่าได้ความเท่าเทียม
ไม่เพราะว่า เพราะว่า มากับแอดมินหญิงนะครับ แห่ง Thaiban ทีวี
ดังสายรุ่งงามวัฒนธรรมประเพ
ได้ทุกอย่าง มดก็เป็นได้เอ้ยมามดแล้ว
ณีต่างเผ่าหลากหลายวิธี ทำข่าวเพื่อการสืบสาน อุปสรรคใดๆภัยร้ายทุกทางไม่หวั่นสถานด้วยใจที่มุ่ง